เราก็ดีใจนะครับที่พี่น้องคนเมืองแพร่เนี่ยได้มารวมตัวกันนะฮะจะพี่น้องจะสะท้อนความต้องการจริงๆของพื้นที่อันนี้เราต้องการมากแล้วเราจะเอาสิ่งที่พี่น้องต้องการสิ่งไหนที่ขาดเหลือเนี่ยเราจะรวบรวมเป็นประเด็นแล้วก็เราจะทำเป็นคณะกรรมการที่ทำงานต่อไปไม่หยุดในวันนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไปร่วมมือกับองค์กรภาคีในจังหวัดเช่นอบจ.โรงพยาบาลเรื่องอย่างนี้นะครับเราเพื่อเราจะทำข้อเสนอต่อจังหวัดแพร่ให้สนับสนุนกิจกรรมของพื้นที่
ถ้าไม่มีความรู้เกิดชักนำไปเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เขาทำด้วยความไม่เต็มใจครับคือไม่รู้ทำไปตั้งแต่คำสั่งอยากให้ทำด้วยใจคือถ้าไฟป่า เกิดขึ้นผลกระทบยังไงกับหมู่บ้านเราเพราะทุกคนในในพื้นที่เนี่ยรักพื้นที่มีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียใช่ไหมครับเฮ้ยเดี๋ยวลูกเมียพ่อแม่เราลำบากแล้วก็ต้องช่วยกันคือผมพยายามสร้างกลุ่มอย่างนี้ขึ้นมาครับปลูกฝังคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะแก่หรือว่าหนุ่มนะคนรุ่นใหม่ที่เขาว่าเข้าใจเหตุการณ์ปัจจุบัน
ในเรื่องของบริบทชุมชนผมให้ความสำคัญกับข้อนี้มาก การเกิดแผนชุมชนเนี่ยครับแผนชุมชนหรือแผนพัฒนาหมู่บ้าน หรือเป็นแผนจัดการป่าชุมชน ของแต่ละชุมชนเนี่ยครับควรจะเกิดจากการระดมความคิด นะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้กันเองว่าเขาควรจะทำอย่างไร เมื่อเอาปัญหาโยนไป ทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การเอาประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ มาหลอมรวมกันแล้วตกผลึกมาเป็นความคิดก้อนหนึ่ง แล้วก็จะกลายเป็นแผนชุมชนที่ถูกต้อง อันนี้ผมว่ามันจะทำให้การขับเคลื่อนในเรื่องของการจัดการของแต่ละพื้นที่นะครับ สามารถสำเร็จและลุล่วงไปได้ครับ
ผมว่าไปแก้ที่ปลายเหตุ ผมอยากแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคืออะไรไฟมาจากอะไร ก็มาจากคนครับเผา ก็ทำยังไงให้คนเผาไม่เผาก็จบ เราต้องไปทำความคุ้นเคยกับเขา สนิทกับเขาเขาไม่ต้องเก็บตัวเขาไม่ต้องโดนจากกฎหมายทำให้เขาเป็นพวกเรา ทำความรู้เข้าไปเลยว่าอย่าเผานะ เราช่วยคุณทำกินตามปกติของคุณไป เราก็จะไม่ไม่เผา
ผมว่าต้องรวมพลังแล้วก็พูดให้ดัง ต้องพูดให้ดังครับเราก็จะเป็นภาคีในภาคเหนือนะฮะช่วย ร่วมกันเนี่ยเรียกร้องในสิ่งที่ ที่เรายังขาดซึ่งหลายเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะมันจะเกี่ยวกับกฎหมายบ้างเกี่ยวกับการกระจายอำนาจบ้างเราจะเรียกร้องให้รัฐเนี่ยสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังและวางแผนตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเลยนะฮะแล้วก็ให้เกิดการลด ควันฝุ่นให้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับทั้งทั่วทั้งภาครวมทั้งกิจกรรมต่อไปที่เกี่ยวกับฝุ่นควันที่มาจากที่อื่นต่างประเทศอะไรเนี่ยเรานะฮะรวมทั้งเครื่องมือวัด ฝุ่นละอองพวกนี้เราคิดว่าหลายอย่างเราเรายังขาดผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันต่อไปในระดับภาคเราคิดว่าตรงนี้มันไปไม่ได้แล้วมีหลักฐานประจักษ์แล้วทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะต้องแก้ครับแล้วพื้นที่ ร้องมาแล้วผมว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนวิธีผมว่าไม่ได้คุณต้องฟังในสิ่งที่ชาวชาวบ้านเขาคิดกันไว้ก่อนแล้วเราจะทำเป็นเหมือนกับเป็นข้อเสนอในการ พัฒนาจังหวัดหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องฝุ่นควันครับ